สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับอันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะฮะดาวโจนส์ วี ไอ พี จะออกทุกวันทุกวันเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ให้ห้าหกเจ็ดนะครับมาหกกับเจ็ด เจ็ดกับหกนะอ่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ล่างนะครับประมาณนี้นะครับห้าหกเจ็ดให้ห้าหกเจ็ดนะมาหกกับเจ็ดกินตับกันเลยนะครับต้องรูดต้องวิ่งเท่านั้นนะครับถึงจะได้กินนะนอกจากใครจะจับคู่กันเองกินตับกันเองประมาณนี้ถึงจะได้กินนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็เป็นแนวทางนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดออกเที่ยงคืนครึ่งนะคืนนี้นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี เด่นหนึ่ง สอง สามเน้นที่หนึ่งกับสองรองสามนะครับถ้าสามมาก็สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับถ้าหนึ่งกับสองมาก็มาดูนะครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับ ถ้าสองมาก็ หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สองนะครับตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะมาดูใกล้ๆหน่อยนะครับตามนี้ เด่นนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะอ่าครับส่วนสามเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับมีตัวนี้มีตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะ หนึ่งกับสองนะ รูดวิ่งที่หนึ่งนะครับเป็นหลักนะส่วนสองเนี่ยก็เป็นรองนะครับตรงนี้นะส่วนสามก็เป็นทางเลือกนะครับชุดวินอยู่ตรงนี้ชุดวินนะครับหก เจ็ด แปด เก้าเอาไปวินกับหนึ่ง สอง สามนะครับประมาณนี้ ครับตามนี้เลยนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วจดเอานะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดเลยเนาะอืมครับวันนี้เขาขยันออกนะครับตามนี้เลยนะครับชวนชอบค่อยจัดไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 ครับ สวัสดีครับ